301 ใช่ว่าเย่เฉินจะไม่ให้โอกาสซูเฉิงเฟิงแต่เนื่องจากเขาไม่สามารถยอมรับได้ จึงจำเป็นจะต้องเล่นบทโหด แม้ว่าเศรษฐกิจของมัลดีฟส์จะไม่ดีเท่าที่ควร แต่ถ้าพูดถึงสถานที่สำหรับพักผ่อนยามเกษียณถือว่าเป็นรีสอร์ทระดับโลก แต่สำหรับมาดากัสการ์ หนึ่งในประเทศที่เป็นเกาะในแอฟริกาที่ด้อยพัฒนาที่สุดในโลก โดยพื้นฐานแล้วสภาพความเป็นอยู่จะแตกต่างจากมัลดีฟส์ถึง 10,000 เท่า เมื่อซูเฉิงเฟิงได้ยินเรื่องนี้ เขาก็วิตกกังวลและโพล่งออกมาทันที คุณจะเปลี่ยนแปลงกระทันหันได้อย่างไร หลายคนก็ได้ยินไม่ใช่เหรอ สิ่งที่คุณเพิ่งพูดไปคือมัลดีฟส์นะ โอเคไหม ทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นมาดากัสการ์ซะงั้นล่ะ คุณไม่คิดจะรักษาคำพูดของคุณหรอกเหรอ เย่เฉินพูดเบาๆ คุณไม่เข้าใจหรือว่าราคาลอยตัวมันไม่คงที่คืออะไร เช่นเดียวกับการซื้อขายหุ้นมัลดีฟส์คือราคาตอนนี้และราคาปัจจุบันคือมาดากัสการ์ ฉันขอแนะนำให้คุณตกลงอย่างรวดเร็ว มิฉะนั้นมันอาจจะกลายเป็นคองโกหรือซิมบับเวก็ได้ ซูเฉิงเฟิงอยากจะร้องไห้น้ำตาตกใน แม้แต่หุ้นก็ยังไม่ตกเร็วมากขนาดนี้ จากขีดจำกัดรายวันไปจนถึงขีดจำกัดต่ำสุด ความผันผวนสูงสุดเต็มที่ก็แค่ 20% แต่นี่ คุณหดตัวลงทันทีถึง 99.99% โอ้พระเจ้า เย่เฉินเมินเขามองไปที่ซูโชเตาพลางถามเขาว่าพ่อของคุณเรื่องมากแบบนี้ตลอดเวลาหรือเปล่า ซูโชเตารู้สึกเขินอายในทันใดพลันรีบกล่าวว่าคุณเย่ปกติก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับสงสัยวันนี้เขาคงจะตื่นเต้นมากเกินไป หลังจากพูดจบเขาก็รีบพูดกับซูเฉิงเฟิงว่าพ่อครับ ผมว่าควรหยุดไร้สาระได้แล้ว ถ้าพ่อไม่รีบตกลงผมเกรงว่าพ่อจะได้ไปซิมบับเวจริงๆนะขอบอก ในเวลานี้ซูเฉิงเฟิงยังไม่เต็มใจจะยอมรับ แต่เมื่อเขานึกถึงทหารวังมังกรที่พร้อมจะส่งเขาไปทุกที่ เขาก็พลันนึกขึ้นมาทันที คงไปต่อไม่ได้อีกแล้ว เย่เฉินไม่ได้เกรงกลัวอะไรสักนิด อีกอย่างตัวเองก็อยู่ที่ภูเขาเย่หลิงและไม่มีอำนาจจะต่อรองสิ่งใดได้ นอกจากการยอมรับเงื่อนไขทั้งหมด ตอนนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีเงื่อนไขอื่นๆให้เลือก เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็ร้องไห้ออกมาและพูดว่า โอเค ฉันยอมรับก็ได้ เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า ยอมรับง่ายๆตั้งแต่แรกแล้วก็สิ้นเรื่อง พรุ่งนี้ฉันจะให้ทหารวังมังกรพาคุณไปส่งที่มาดากัสการ์ และอนุญาตให้คุณมีผู้ช่วยไปด้วยสัก 2-3 คนเพื่อปกป้องความปลอดภัย อีกอย่างสถานที่แบบนั้นเศรษฐกิจยังด้อยพัฒนาและความปลอดภัยก็ไม่ค่อยดีนักคุณเข้าใจไหม ซูเฉิงเฟิงสะอื้นและถามว่า แล้วการอยู่การกินของฉันล่ะจะเป็นยังไง เรื่องเล็กน้อย เย่เฉินพูดเบาๆพลางกล่าวอีกว่า คุณส่งต่อตำแหน่งผู้นำตระกูลให้ซูจื้อหยูอย่างบริสุทธิ์ใจและขอให้ซูจื้อหยูลงทุนเม็ดเงินสักหน่อยเพื่อซื้อที่ดินผืนใหญ่สักผืนในมาดากัสการ์ให้แก่คุณ จากนั้นฉันจะให้เธอสร้างคฤหาสน์ให้คุณสักหลัง และอีกอย่างฉันจะจ้างทีมบอดี้การ์ดสัก10คนช่วยดูแลความปลอดภัยให้ ในเวลานั้นคุณจะเป็นเจ้าของคฤหาสน์ในมาดากัสการ์ แม้ว่าคุณจะกลับมาไม่ได้แต่สมาชิกในครอบครัวของคุณสามารถไปเยี่ยมคุณที่นั่นได้ เพื่อความสะดวกสบายคุณสามารถนำแม่บ้านหรือคนรับใช้ที่คุณต้องการไปด้วยได้ เพื่อที่อย่างน้อยคุณจะมั่นใจได้ว่าคุณภาพชีวิตของคุณในมาดากัสการ์จะไม่ลำบากมากนัก หลังจากพูดจบเย่เฉินก็พูดเตือนอย่างจริงจังอีกครั้งว่า คุณต้องจำไว้ว่านี่เป็นข้อตกลงความร่วมมือที่ดีที่สุดสำหรับคุณแล้ว หากคุณไม่ให้ความร่วมมือต้องขอโทษจากคฤหาสน์จะเปลี่ยนเป็นกระท่อมมุงจากอยู่กับลิงตรงที่ราบเชิงเขาของมาดากัสการ์ เมื่อซูเฉิงเฟิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็โพล่งออกมาแทบไม่ลังเล โอเคโอเคฉันจะให้ความร่วมมือ ฉันจะให้ความร่วมมือ ฉันจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ คำพูดของเย่เฉินทำให้ซูเฉิงเฟิงดูมีชีวิตชีวาขึ้นในทันที เดิมทีเขาคิดว่าเย่เฉินจะปล่อยให้ตัวเองไปที่มาดากัสการ์เพื่อใช้ชีวิตที่ยากลำบาก แต่ไม่คาดคิดเขาก็ยอมให้ตัวเองเป็นเจ้าของคฤหาสน์ที่นั่น หากเป็นกรณีนี้ก็เปรียบเสมือนการย้ายไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเท่านั้น ถึงแม้มันจะอยู่มาดากัสการ์ก็ตาม
แปลและเรียบเรียงโดยแอดมินช่องนานาสาระ
บทที่ 3302
by GF Army
เขาคิดในใจว่า ไม่ว่าประเทศแอฟริกาจะยากจนแค่ไหน ตราบใดที่มีเงินในกระเป๋าคุณก็จะอยู่ได้อย่างสบายเรื่องใหญ่ก็คือการย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ด้วยทรัพยากรทางการเงินของตระกูลซู พูดแล้วจะหาว่าคุยถ้าจะซื้อทั้งเกาะมาดากัสการ์ก็ยังได้เลยนับประสาอะไร แค่การสร้างคฤหาสน์บนพื้นที่ขนาดใหญ่ในมาดากัสการ์ แค่ให้ฉันมีความสุขในวัยชราฉันก็พอใจแล้วอย่างอื่นช่างแม่งมันเตอะ เมื่อเห็นว่าซูเฉิงเฟิงยอมแพ้ในที่สุด เย่เฉินก็มองไปที่ซูจื้อหยูและกล่าวว่า คุณซูมานี่สิ ซูจื้อหยูมองไปที่เย่เฉินอย่างประหม่าและรู้สึกสูญเสียอยู่สักพัก เมื่อเย่เฉินเสนอให้ซูเฉิงเฟิงปู่ของเธอส่งมอบตำแหน่งผู้นำโดยตรงให้ตัวเอง ซูจื้อหยูก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก เธอไม่รู้ว่าทำไมเย่เฉินถึงช่วยเธอแบบนี้ และเธอไม่รู้ว่าตัวเองจะมีความสามารถในการบริหารตระกูลที่มีกิจการใหญ่น้อยมากมายเช่นตระกูลซูด้วยตัวเองได้หรือเปล่า อย่างไรก็ตามถึงแม้จะรู้สึกประหม่าแต่เธอก็เดินออกไปอย่างเชื่อฟัง เธอก้าวไปข้างหน้าเย่เฉินและถามด้วยความเคารพ ผู้มีพระคุณคะ คำสั่งของคุณคืออะไร เย่เฉินกล่าวเบาๆ ปู่ของคุณจะส่งต่อตำแหน่งผู้นำตระกูลให้คุณ คุณจะเป็นหัวหน้าตระกูลซูในไม่ช้า ถ้ายังไงรีบขอบคุณเขาเร็วเข้า ซูจื้อหยูตกตะลึงอยู่พักหนึ่งเธอรู้ดีว่าเย่เฉินต้องการให้เธอรับทุกอย่างจากคุณปู่ ดังนั้นเธอจึงรีบพูดว่า ผู้มีพระคุณคะ จื้อหยูขอบคุณสำหรับความหวังดีของคุณ แต่จื้อหยูไม่แน่ใจจริงๆว่าจะสามารถบริหารจัดการกิจการขนาดใหญ่อย่างตระกูลซูได้หรือเปล่า เย่เฉินกล่าวในเวลานี้ว่า คุณไม่ต้องสงสัยอะไรในตัวเองอีกแล้ว ผมพิจารณาดูแล้วผู้คนมากมายจากตระกูลซู คุณเป็นคนเดียวที่มีบุคลิกและความสามารถที่ดีที่สุด เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินมองไปที่ซูรัวลี่และกล่าวว่า แม้แต่รัวลี่ก็ยังมีประวัติด่างพร้อยเพราะใคร ถ้าไม่เพราะว่าพ่อและปู่ของคุณตาบอดสั่งเธอฆ่าผู้บริสุทธิ์อย่างไม่เลือกหน้า แม้ว่าจะเป็นคำสั่ง แต่ตัวเธอเองยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบในเรื่องนี้ได้เลย เมื่อได้ยินเช่นนี้ซูรัวลี่ก็ก้มหน้าลงเล็กน้อยด้วยความละอายใจ ในอดีตเธอทำเรื่องน่าละอายมากมายให้ตระกูลซู รวมถึงการฆ่าครอบครัวของเรียวโตะ มัตสึโมโตะในญี่ปุ่นทั้งหมด และแม้แต่ลูกๆก็ไม่เว้น ดังนั้นเมื่อเย่เฉินกล่าวเช่นนี้ในใจเธอก็เห็นด้วย 100% ในเวลานี้เย่เฉินพูดกับซูจื้อหยูอีกครั้ง ตระกูลซูมีจิ้งจอกเจ้าเล่ห์สองตัว ตัวหนึ่งแก่ อีกตัวคือพ่อของคุณ ปู่และพ่อของคุณทำชั่วเกินไปมาหลายปีแล้ว ความจริงแล้วถ้าผมจะคิดบัญชีเก่าทั้งหมดจากพวกเขา รับรองตระกูลซูจะไม่มีที่ยืน แต่นี่ผมให้โอกาสและคุณคือคนเดียวที่เหมาะสม เมื่อกล่าวเช่นนั้นเย่เฉินก็มองไปที่ซูเฉิงเฟิงและซูโชเตาอีกครั้ง และพูดเบาๆว่า ตามแผนของผมตอนแรกผมจะทำลายตระกูลซูทั้งหมด เพราะในสายตาของผมพวกคุณไม่มีคนดีเลยสักคน เหตุผลที่ผมเปลี่ยนใจเพราะผมเชื่อในตัวซูจื้อหยูเธอจะสามารถนำตระกูลซูไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้ ไม่มีใครเหมาะกับตำแหน่งนี้มากไปกว่าเธออีกแล้ว เมื่อพูดอย่างนั้นแล้วเย่เฉินมองไปที่ซูเฉิงเฟิงอีกครั้งและพูดอย่างเย็นชาว่า ดังนั้นซูเฉิงเฟิงจงจำไว้ อย่าคิดว่าซูจื้อหยูขโมยธุรกิจครอบครัวของคุณไป แต่เธอช่วยชีวิตคุณไว้ต่างหาก ที่คุณใส่ชุดลูกกตัญญูมาที่ภูเขาเย่หลิงในวันนี้ ก็เพื่อเตรียมมาเยาะเย้ยตระกูลเย่โดยเฉพาะถูกต้องไหม มันเป็นบุญแค่ไหนแล้วที่คุณยังมีชีวิตอยู่ ถ้าผมไม่เห็นแก่หน้าซูจื้อหยู ผมฆ่าคุณทิ้งไปนานแล้ว ในเวลานี้ซูเฉิงเฟิงอดไม่ได้ที่จะตัวสั่น เมื่อเห็นคำพูดของเย่เฉินดูเหมือนว่าเขาคงจะไม่ได้พูดเล่นแน่นอน และเขาก็กลัวมากจนเหงื่อแตกพลั่กออกทันที เดิมทีเขายังคิดว่าเย่เฉินจงใจพยายามแก้แค้นตัวเองด้วยวิธีการนี้ แต่ในตอนนี้เขาตระหนักได้แล้วว่าที่เย่เฉินปล่อยให้ตัวเองมีชีวิตอยู่เพราะจื้อหยูจริงๆ บทที่ 303 เย่เฉินไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ซูเฉิงเฟิงหวาดกลัว ก่อนหน้านี้เดิมทีเขาต้องการฆ่าว่านโพจุนและซูเฉิงเฟิงพร้อมกัน แต่เนื่องจากว่านโพจุนมีความกตัญญูต่อพ่อแม่และมีความภักดียอมเสียสละเพื่อลูกน้อง เมื่อคิดว่าตัวเองจะต้องไปเปิดตลาดยุโรปและอเมริกาในอนาคต เขาต้องมีทีมที่เข้มแข็งเพียงพอ ดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนใจและต้องการนำกองทัพวังมังกรทั้งหมดมาร่วมทีม ตอนนี้ว่านโพจุนก็ยอมสวามิภักดิ์แล้วมันไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะฆ่าซูเฉิงเฟิงชายชราผู้ชั่วร้ายคนเดียว ดังนั้นจึงเป็นการดีซะกว่าที่จะบังคับให้เขาหลีกทางให้ซูจื้อหยูและแก้ปัญหาของตระกูลซูไปได้อย่างสมบูรณ์ เย่เฉินเชื่อในบุคลิกและความสามารถของซูจื้อหยู ถ้าตัวเองสามารถทำให้เธออยู่ในตำแหน่งผู้นำตระกูลได้ เธอก็จะสามารถจัดการทุกอย่างทั้งภายในและภายนอกตระกูลซูได้อย่างถูกต้องแน่นอน ในเวลานั้นตระกูลซูจะไม่เป็นศัตรูของตระกูลเย่อีกต่อไป แต่เป็นพันธมิตรของเย่เฉิน ในเวลานี้ซูเฉิงเฟิงเพิ่งเข้าใจสิ่งที่เย่เฉินคิด จิตใจของเขาจึงสงบลงอย่างสมบูรณ์ เขามองไปที่ซูจื้อหยูและพูดอย่างจริงจัง จื้อหยูคุณเย่พูดถูก ไม่มีใครในครอบครัวซูที่เหมาะสมกว่าที่จะนั่งตำแหน่งนี้มากกว่าเธอ ฉันจะทำพิธีการทั้งหมดและมอบตระกูลซูให้กับเธออย่างสมบูรณ์และชะตากรรมของตระกูลซูในอนาคตจะขึ้นอยู่กับเธอเป็นผู้นำ ซูจื้อหยูลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า คุณปู่หนูเข้าใจแล้ว หลังจากที่เธอพูดจบเธอมองไปที่เย่เฉินและพูดอย่างคารวะและหนักแน่น ว่า ผู้มีพระคุณโปรดวางใจฉันจะทำให้ดีที่สุด เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นรอพิธีการลงนามะ ในวันนี้ให้เสร็จสิ้น หลังจากพูดจบเย่เฉินก็มองไปที่ซูโชเตาอีกครั้งและพูดว่า อย่างที่ผมพูดก่อนหน้านี้สำหรับวันเชงเม้งผมให้คุณกลับมาสารภาพความผิดต่อหน้าหลุมศพพ่อแม่ของผมแล้ว จากนั้นเขียนใบหย่ากับน้าตู้ให้เสร็จ ผมจะมีคนเตรียมพิธีการที่เกี่ยวข้องให้คุณลงนามะในวันนี้ ซูโชเตาทำใจได้มานานแล้วว่าการแต่งงานของเขากับตู้ไห่ชิงจะจบลง และมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะลากยาวได้อีกต่อไป และเมื่อเย่เฉินพูดเช่นนี้ เขาจึงพยักหน้าอย่างผิดหวังและพูดว่า โอเค ได้ฉันจะเซ็น หลังจากพูดจบเขาจึงถามเย่เฉินอย่างคาดหวัง คุณเย่คุณพูดในตอนแรกว่าตราบใดที่จื้อหยูดำรงตำแหน่งผู้นำตระกูลซูภายใน3 ปี คุณจะให้ฉันกลับมา และตอนนี้จื้อหยูกำลังจะสืบทอดตระกูลซูฉันควรกลับมาได้ยัง เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า ตามที่พูดไปแล้วในตอนแรกไม่เป็นไรถ้าคุณต้องการที่จะกลับมา แต่เพื่อหลีกเลี่ยงการแทรกแซงกิจการต่างๆของซูจื้อหยู แม้ว่าคุณจะกลับมาตอนนี้คุณก็ต้องถูกกักบริเวณไปก่อน ซูโชเตากล่าวด้วยใบหน้าเศร้าๆ คุณเย่คุณ คุณออกจะบ้าไปหน่อยไหม คุณพูดไว้ก่อนหน้านี้ชัดเจนว่าตราบใดที่จื้อหยูเป็นผู้นำตระกูล จะปล่อยให้ฉันเป็นอิสระ เย่เฉินพูดอย่างเย็นชา คุณอย่าลืมสิว่าใครเป็นคนทำให้ซูจื้อหยูเป็นผู้นำตระกูล หลังจากนั้นเขาก็พูดอีกครั้งว่า ในเมื่อคุณไม่ต้องการก็ไม่เป็นไร จากนั้นเย่เฉินมองไปที่ซูเฉิงเฟิงอีกครั้งและพูดเบาๆว่า ผู้อาวุโสซูก่อนลงนามในครั้งนี้ ผมขอเปลี่ยนวิธีการสักหน่อยนะให้ซูจื้อหยูไม่ต้องเป็นผู้นำตระกูลซู แต่เป็นประธานกลุ่มธุรกิจของตระกูลซูแทนโอเคไหม ซูเฉิงเฟิงกล้าดียังไงที่จะไม่เชื่อฟังเย่เฉินพลางกล่าวอย่างรวดเร็วว่า ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอย่างไรก็ตามจากมุมมองทางกฎหมายตำแหน่งของผู้นำตระกูลนั้นไม่มีอำนาจที่แท้จริง ตำแหน่งของประธานและสิทธิในการลงคะแนนเสียงในคณะกรรมการบริหารสำคัญที่สุด เย่เฉินพยักหน้ามองไปที่ซูโชเตาและกล่าวว่า ต้องขอโทษด้วยนะลูกสาวของคุณเป็นประธานกลุ่มซู ไม่ใช่ผู้นำตระกูลซูดังนั้นคุณสามารถกลับไปซีเรียได้อีกยาว แต่ไม่ต้องกังวลสัก 2-3 ปีผมจะทักทายฮามิดและสั่งให้เขาดูแลคุณเป็นพิเศษโดยเฉพาะ3 ปีต่อครั้งโอเคไหม ซูโชเตาตกใจไปทั้งตัวพลางพูดอย่างรวดเร็วว่า คุณเย่ฉันผิดไปแล้ว ฉันเต็มใจที่จะถูกกักบริเวณ แม้ว่าฉันจะถูกกักบริเวณในบ้านก็ไม่เป็นไรแต่อย่าปล่อยให้ฉันกลับไปซีเรียก็พอ เย่เฉินคิดไว้แล้วว่าเขาจะต้องอ่อนโยนจึงพูดเบาๆว่า ในเมื่อคุณเต็มใจที่จะยอมรับมัน หลังจากพิธีบูชาบรรพบุรุษสิ้นสุดลง คุณจะกลับไปที่จินหลิงพร้อมกับผม และผมจะจัดการให้ถูกต้อง เมื่อซูโชเตาได้ยินดังนั้นเขาจึงคุกเข่าลงกับพื้นทันทีและขอร้องด้วยใบหน้าเศร้าๆ คุณเย่โปรดอย่าส่งฉันไปที่คอกสุนัขเลยนะได้โปรด บทที่ 3304 เย่เฉินยังไม่ได้พูดอะไรเลยแต่เหลือบมองที่เหอหญิงซิ่วที่ยืนอยู่กับซูรัวลี่จากแววตาที่แสดงออกของเหอหญิงซิ่วในเวลานี้ดูเป็นกังวลมาก เย่เฉินรู้ว่าเธอยังคงห่วงใยซูโชเตาอยู่ เธอสามารถเสียสละแขนเพื่อซูโชเตาและให้กำเนิดลูกสาว เธอจะต้องมีความรักที่แท้จริงในหัวใจ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เย่เฉินก็ถอนหายใจและพูดกับซูโชเตา ตกลงผมจะไม่ส่งคุณไปที่ฟาร์มสุนัข หลังจากพูดแล้วเขามองไปที่เหอหงเซิงอีกครั้งและกล่าวว่า ผู้อาวุโสเหอหลังจากที่ซูโชเตาไปที่จินหลิง ตระกูลเหอควรจัดให้เขาอยู่ภายใต้การดูแลและที่พักอาศัยสำหรับเขานะครับ เหอหงเซิงนึกไม่ถึงมาก่อนว่าเย่เฉินจะมอบตัวซูโชเตาให้กับตัวเอง จึงรีบถามเขาว่า คุณเย่ไม่ทราบว่าท่านมีข้อกำหนดอะไรบ้าง เย่เฉินกล่าวอย่างแผ่วเบา ถึงอย่างไรเขาก็เป็นบิดาผู้ให้กำเนิดซูจื้อหยูและซูรัวลี่ เนื่องจากเขามีทัศนคติที่ดีในการยอมรับความผิดพลาด ผมจะไม่เจตนาทรมานเขาและจะไม่ส่งเขาไปที่ฟาร์มสุนัข เมื่อซูโชเตาได้ยินเย่เฉินพูดเช่นนี้เขาก็พลันถอนหายใจและน้ำตาก็เกือบจะหยุดไหลในทันที เย่เฉินกล่าวต่อในเวลานี้ แค่ให้เขาอยู่ในวิลล่าที่คุณพัก สร้างห้องใต้ดินใหม่ให้เขาหลับนอน ตระกูลเหอมีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องปัจจัยสี่ให้เขา แต่ผมมีข้อห้าม2-3ข้อจะต้องไม่ละเมิด เหอหงเซิงรีบประทับหมัดและกล่าวว่า คุณเย่ไม่ว่าคุณจะสั่งอะไรฉันจะต้องเชื่อฟังแน่นอน เย่เฉินกล่าวว่า ประการแรกห้ามเขาออกจากวิลล่าแม้เพียงครึ่งก้าว ประการที่สองห้ามติดต่อกับโลกภายนอกรวมถึงซูจื้อหยูและซูรัวลี่เว้นคนตระกูลเหอ เหอหงเซิงกล่าวด้วยความเคารพทันที คุณเย่ได้โปรดวางใจ ในเวลานี้ซูโชเตาก็โล่งใจอย่างสมบูรณ์ อันที่จริงความสัมพันธ์ของเขากับตระกูลเหอนั้นดีเสมอมา ไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องโรแมนติกกับเหอหญิงซิ่ว นอกจากนี้เขายังเป็นพ่อของซูรัวลี่และเขาเคยดูแลตระกูลเหอเป็นอย่างดีดังนั้นเรื่องนี้ซูโชเตาจึงรับได้ เย่เฉินมอบเขาให้กับตระกูลเหอไม่ใช่แค่เพื่อให้ซูโชเตามีความสบายใจแค่นั้น เหตุผลหลักคือเขารู้สึกว่าเหอหญิงซิ่วน่าสงสารจริงๆและเพื่อซูโชเตาแล้วเธอทุ่มเทอย่างมากตลอดชีวิต เมื่อตอนที่เขายังเป็นสาวน้อยเธอก็เป็นผู้คุ้มกันส่วนตัวของซูโชเตา และต่อมาเพื่อปกป้องซูโชเตาจึงทำให้เธอต้องพิการ จากนั้นก็ให้กำเนิดลูกสาวกับเขา และเลี้ยงลูกสาวมาเพียงลำพัง การเสียสละประเภทนี้ความรู้สึกจะต้องอยู่เหนือกว่าคนธรรมดาอยู่แล้ว ดังนั้นเย่เฉินจึงมีความตั้งใจที่จะสร้างโอกาสให้กับเธอ ในอนาคตซูโชเตาจะไม่มีอำนาจในตระกูลซูและเหอหญิงซิ่วจะดูแลเขาเป็นอย่างดีแน่นอน หากซูโชเตารักเธอจริงๆก็ควรจะปฏิบัติต่อเหอหญิงซิ่วอย่างดีหลังจากที่ตัวเขาหย่าจากตู้ไห่ชิง หากวันหนึ่งเขาคิดได้และตัดสินใจจะแต่งงานอยู่กินกับเหอหญิงซิ่วและมีชีวิตที่ดีร่วมกัน เย่เฉินจะต้องปล่อยตัวเขาไปแน่ แน่นอนเย่เฉินไม่พูดคำเหล่านี้มิฉะนั้นซูโชเตาอาจเห็นด้วยในทันทีเพื่ออิสรภาพของตัวเอง เรื่องนี้ให้เขาค่อยๆพัฒนาเรียนรู้ความเข้าใจไปก่อน ในอนาคตเมื่อเขาต้องการเมื่อนั้นเขาจะต้องแสดงเจตจำนงมาอย่างแน่นอน บทที่ 3305 ซูโชเตายังคงคิดไม่ออกถึงความตั้งใจจริงลึกๆของเย่เฉิน ตอนนี้เขารู้แค่เพียงว่าไม่ต้องไปซีเรียแล้ว แม้ว่าจะถูกตระกูลเหอควบคุมในจินหลิง แต่ก็ยังดีกว่าไปซีเรียเป็นหมื่นเท่าแน่นอน ดังนั้นตอนนี้เขาจึงมีความสุขและต้องการรีบไปที่จินหลิงในทันที ทางด้านซูจื้อหยูเธอก็รู้สึกขอบคุณเย่เฉินมากจนเกินคำบรรยาย เธอนึกไม่ถึงว่าผู้มีพระคุณจะตอบแทนความคับข้องใจด้วยคุณธรรมถึงเพียงนี้ และให้ผลลัพธ์ที่ดีแก่ตระกูลซูที่เกินความคาดหมายกับเธอมาก คุณปู่สามารถออกจากภูเขาเย่หลิงได้อย่างปลอดภัย พ่อสามารถกลับประเทศจีนเพื่อใช้ชีวิตในช่วงเวลาต่อไปได้ และฉันเองยังสามารถครอบครองตระกูลซูอย่างเป็นทางการได้ ตอนที่ผู้มีพระคุณสังหารสองราชาวังมังกรอย่างง่ายดาย ฉันยังกลัวว่าปู่คงไม่รอดเกินวันนี้แน่ แต่ฉันนึกไม่ถึงว่าผู้มีพระคุณจะปล่อยให้เขามีชีวิตรอด นี่เป็นแบบอย่างของการตอบแทนความคับข้องใจด้วยคุณธรรมจริยธรรมจริงๆ แต่ซูจื้อหยูเธอก็รู้ดีเช่นกันว่าเย่เฉินควรช่วยให้ปู่มีชีวิตต่อไปเพื่อให้ตระกูลซูเป็นปึกแผ่น ถึงอย่างไรหุ้นส่วนใหญ่ของตระกูลซูเป็นของปู่และสิทธิในการออกเสียงทั้งหมดยังเป็นของเขาด้วย เขาเป็นเจ้าของตระกูลซู และผู้ควบคุมทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลซู หากวันนี้เขาเสียชีวิตตระกูลซูจะต้องแจกจ่ายมรดกตามลำดับ แม้ว่าพ่อจะเป็นลูกชายคนโตแต่เย่เฉินจำกัดเสรีภาพของเขาไว้ และอารองก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ตระกูลซูจะไม่มีหลักประกันและจะต้องถูกแยกออกเป็นส่วนๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อครอบครัวแยกจากกันจะเป็นการยากที่ใครจะนำครอบครัวซูกลับมารวมกันได้ อย่างไรก็ตามเย่เฉินใช้เงื่อนไขของการไว้ชีวิตซูเฉิงเฟิงทำให้เขาเต็มใจมีเหตุผลและถูกต้องตามกฎหมายในการมอบกรรมสิทธิ์และสิทธิในการควบคุมทั้งหมดให้ซูจื้อหยูสามารถครอบครองตระกูลซูได้อย่างง่ายดายและครอบคลุม เมื่อซูจื้อหยูอยู่ในอำนาจจะไม่มีใครสามารถคุกคามตำแหน่งของเธอได้ หากใครก็ตามในตระกูลซูกล้าปฏิเสธ ซูจื้อหยูสามารถขับไล่เขาออกจากตระกูลซูและระบบธุรกิจของซูกรุ๊ปได้ เมื่อซูจื้อหยูเห็นว่าเย่เฉินได้ช่วยเธอไว้มากมายขนาดนี้ ความกตัญญูของซูจื้อหยูก็มากมายสุดพรรณนา ในขณะนี้มีดวงตาคู่หนึ่งในกลุ่มคน มองมาที่เย่เฉินด้วยดวงตาที่ร้อนแรง ดวงตาคู่นี้คือเฮเลนาที่ยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนด้านหลังเย่เฉิน เธอนึกไม่ถึงมาก่อนเลยว่าเย่เฉินจะมีความแข็งแกร่งขนาดนี้ ไม่ต้องพูดถึงว่าเย่เฉินสามารถทำให้ซูจื้อหยูนั่งบนบัลลังก์ของผู้นำตระกูลซูด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ สิ่งนี้ทำให้เธอพลันนึกถึงสิ่งที่เย่เฉินพูดก่อนหน้า เย่เฉินบอกว่าเขาสามารถทำให้ฉันนั่งในตำแหน่งของราชินีนอร์ดิกได้ ฉันเองยังรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลย แต่ตอนนี้ฉันแน่ใจว่าเย่เฉินจะต้องทำได้ ในเวลานี้หัวใจของเธอเต็มไปด้วยแรงกระตุ้นในการแก้แค้น และเธอก็เริ่มตั้งตารอช่วงเวลาที่เธอกลายเป็นราชินีเพื่อจัดการกับโอลิเวีย อย่างไรก็ตามในเวลานี้เย่เฉินไม่ได้สนใจเธอเลย ในเวลานี้เขากล่าวกับซูโชเตาและซูเฉิงเฟิงว่า คุณสองคนในตอนนั้นคนหนึ่งจัดตั้งพันธมิตรต่อต้านเย่ และอีกคนรีบกุลีกุจอมาที่ภูเขาเย่หลิงในวันนี้ โดยสวมผ้ากระสอบและความกตัญญูกตเวที โทษประหารชีวิตสามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่โทษเป็นก็หนีไม่พ้นดังนั้นพวกคุณทั้งคู่ให้ไปที่ป้ายวิญญาณหน้าหลุมศพพ่อแม่ของผม คุกเข่าลงจนถึงพรุ่งนี้เช้า หัวใจของซูเฉิงเฟิงดูสั่นเล็กน้อยแต่เมื่อเขาคิดคิดดูคุกเข่าเพียงวันเดียวหนึ่งคืนโดยไม่มีการลงโทษเพิ่มเติม เขาก็รู้สึกได้หมดถ้าสดชื่นแค่นี้สบายมาก เขายังรู้ดีว่าเย่เฉินคงไม่ส่งตัวเองไปยังมาดากัสการ์ได้อย่างง่ายดายนัก และการลงโทษแบบนี้ก็เป็นที่ยอมรับได้ ซูโชเตาก็เหมือนกัน ก่อนที่เขาจะมาเขาได้เตรียมซ้อมที่จะคุกเข่าและสำนึกผิดต่อหน้า เย่ฉางอิงและภรรยาล่วงหน้าแล้ว แค่เย่เฉินให้ตัวเองคุกเข่าเป็นเวลา1วันและ1คืนจึงไม่มีปัญหา ในเวลานี้เย่เฉินมองไปที่ว่านโพจุนและทหารวังมังกรทุกคนอีกครั้งพลางพูดเบาๆว่า ในวันนี้พวกคุณได้รบกวนพิธีบูชาบรรพบุรุษของตระกูลเย่และความสงบสุขที่สุสานบรรพบุรุษตระกูลเย่ นอกจากนี้ยังมีกรณีการเสียชีวิตบริเวณสุสาน ตามที่กล่าวโทษประหารสามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่โทษเป็นไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ สรุปแล้วทหารวังมังกรทุกคน รวมทั้งสองคนจากตระกูลซูทำเหมือนกันไปคุกเข่าต่อหน้าหลุมฝังศพบรรพบุรุษของตระกูลเย่จนถึงเวลานี้ของวันพรุ่งนี้ ว่านโพจุนกล่าวอย่างนอบน้อม รับทราบครับ สำหรับว่านโพจุน ลำดับการบังคับบัญชาเทียบเท่ากับการกำหนดใหม่ ทำให้ทหารในวังมังกรคนอื่นๆพูดพร้อมกันทันที พวกเรารับทราบครับนายท่าน เย่เฉินพยักหน้ามองไปที่ว่านโพจุนอีกครั้งพร้อมกล่าวว่า จำไว้ว่าหลังจากเสร็จสิ้นการคุกเข่าแล้ว ฉันจะให้เวลานาย3วันจงใช้3วันนี้ในการเลือกดินแดนขุมทรัพย์ฮวงจุ้ยในเยนชิง และทำพิธีฝังโลงศพพ่อแม่ของนายหลังจากทุกอย่างจบลงพาคนของนายไปรายงานตัวกับฉันที่จินหลิง ว่านโพจุนที่กำลังคุกเข่าอยู่ต่อหน้าเย่เฉิน เมื่อได้ยินเรื่องนี้เขาจึงรู้สึกขอบคุณเย่เฉินมากยิ่งขึ้น เขายังกังวลอยู่ว่าเย่เฉินจะทำยังไงกับโลงศพพ่อแม่ของตัวเองที่วางอยู่ตรงนี้ เพราะเย่เฉินเคยระบุไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าเขาจะทำลายโลงศพของพ่อแม่ตัวเองให้เป็นเถ้าถ่าน ถึงแม้เย่เฉินจะไว้ชีวิตตัวเอง แต่เขาก็ยังไม่มั่นใจในเรื่องนี้ แต่เมื่อได้ยินคำคำนี้เขาก็รู้สึกสบายใจและรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง